ไกลๆนะ
ป้าหน่อยอะป้าหน่อย
นั่นน่ะ ดาราใช่ปะ
เออ
กะจะมาดูเล่นๆ เปิดไลฟ์ไปงั้นแหละ <laughs> ขับรถมาดู
ไปโน่นไหมไปหาคนนั้นได้ไหม
ได้หรือเปล่าเขาไม่ให้เข้าหรือเปล่า มันติดนะ
ไหนอะ
มันติดแบบเขาถ่ายหนังอะแล้วเหมือนกับถ้าเราไปยืนอะมันจะอาจจะอยู่ในฉากอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ให้เข้า นี่มีปอบด้วยนะ ปอบก็มา ขำว่ะ ไม่ค่ะ มีคุณยายที่เคยแสดงหนังช่องเจ็ดอะ ที่เป็นปอบ ที่เป็นปอบดังๆ
โอเคครับ
ว่างจัดละฉันอะจะไปแล้วเนี่ย ถ่ายละครถ่ายไม่ใช่ถ่ายละครอะถ่าย หนังเลย ภาพยนตร์เลยค่ะ ค้างเหรอ เน็ตไม่ค่อยดี อะตรงนี้ไม่ค่อยมีสัญ ค้างหรือว่าเราถือ อะ เน็ตไม่ดีใช่ มองเห็นไหมอะ ภาพแตกไหมอะ เราจะใช้ Wi-Fi แล้วนะ ค้างเหรอคะ ค้างไหม ปอบดิบดิบค่ะ ตรงนี้มันไม่ค่อยมีสัญญาณอะเน็ตทรูอะ Wi-Fi หอก็มีนะ แต่ว่า Wi-Fi ก็ไม่ดี
พวกมึงทำอะไรกันวะ อ๋อจำได้ไอ้พวกเด็กข้างนี่หว่า พ่อมึงเอง
รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลองออกแล้วเข้าใหม่ไหม หายค้างยังอะ ขึ้น2 ขีดเองอะ เน็ต 5G อะ
ยาย ยายมาทำอะไรอ่ะ ไปยายไหม
บางนุชไม่ได้เล่นนะ ไม่มีบางนุช <laughs> ขำอะ <chuckles> ปอบดิบดิบค่ะ มีน้องเต บังกอฟ thank you ใครอีกนะ 7 คนน่ะ นั่นน่ะเห็นปอบปะ เห็นปอบไหม ปอบดิบดิบ 31 ธันวานี้ค่ะ จะไปแล้วนะทุกคน ร้อน ไปได้ยังอะ 31 ธันวาค่ะ ทุกคนไปดูได้นะคะ 31 ธันวา เรื่องปอบดิบดิบ อ่ะ เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ให้จบก่อน แล้วก็อีมานั่งละ สภาพ ปอบดิบดิบ 31 ธันวา ดูได้ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ นี่ดาราบิลลี่ ชื่ออะไรนะ โอลิเวอร์เหรอ ใช่ เราไปดูในโรง วันที่ 31 ธันวาค่ะ รอไปดูในโรงค่ะ เขาเพิ่มฉากไปในหนังอีก จากตอนแรกคือถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็โปรโมทแล้ว แต่ว่าก็มาเพิ่มฉากให้หมอนทองเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์ด้วย มีอาจารย์สกลด้วย ไม่มีบางนุชค่ะ หรือว่าบางนุชเตรียมตัวไปเตะบอลชุดนี้ไม่ได้ไป ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เตนานากอฟ ใช่ใช่ตามนั้นเลย เอาแล้ว เอาแล้ว เขาถ่ายใหม่อีกทีนะ เดี๋ยวเขาจะวิ่งมา ซูมออกหน่อยสิ บอบดิบดิบ เอาแล้ว เอาแล้ว
เอายาย ยายเป็นใครอ่ะ
ยายยืน
จะรู้ไหมเรายายเป็นใคร น้องพ่อมันดิ
ถ่ายหนังค่ะ ใครอะ ใช่ค่ะ ปอบ ดิบดิบ
เอาผมหนีเองเลยนะ โอเคแม่ ได้ได้ ได้ครับแม่ ได้ครับแม่ ได้ครับ
31 ธันวาค่ะ ใช่ทุกคนอย่าเอาคลิปไปลงนะ เป็นเบื้องหลัง ไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวจะ
ยาย ยายเป็นไงอ่ะ
เสียงอะไรอะ ระวังเสียงอะไรอะ ไม่เคยไลฟ์อะ ดูได้วันที่ 31 ธันวาที่โรงภาพยนตร์นะคะ หนังโรงค่ะ เรื่องปอบดิบดิบ เหรอ เสียงพูด <chuckles> ห้ามพูดใช่ไหม อ๋อ อยู่ไกลมากเลยค่ะ ไม่เข้าหรอก <chuckles> ไกลมาก นี่ซูมเอา ถ่ายที่สนามที่หอเด็กเลยค่ะ สนามที่เด็กๆซ้อมอะค่ะ มาถ่ายที่นี่เลย น่าจะเข้านะ แต่ว่าต้องรอ Netflix อะ ขอบคุณคนดู 1,100 คนนะคะ ใกล้จะไปแล้วนะคะทุกคน <chuckles> เขาจะว่าเราไหมเนี่ย มานั่งไลฟ์สดเนี่ย น่าจะไม่ได้นะ เป็นเบื้องหลังนะ แต่เขาก็บอกให้มาดูนะ เขาก็แบบว่า เออ วันนี้มีถ่ายหนังนะ ใครอยากมาดูก็มาดูได้ อะไรเงี้ย น้องป้อม น้องป้อมอยู่นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มากดมาให้นะคะ ปอบมาค่ะ ปอบบุกหมอนทองค่ะ ปอบบุกหอเด็ก เด็กหอค่ะ ใช่ ถ่ายไกลๆค่ะ ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆ ซูมเอา เสียงไม่น่าจะเข้านะ พูดเบาๆ ลองซูมออกให้ดู ชึบ ถ่ายหนังค่ะ ถ่ายหนังเรื่องปอบดิบดิบค่ะ วันที่ 31 ธันวานี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆหายเป็นตัว ตอนนี้เป็นฉากปอบแล้ว ฉากหนึ่งแล้ว
มีงานบ่ายโมงครับป้า เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
เก็บแล้วอะ ไม่มีเด็กแล้วอะ ไปเลยได้ไหม หยุดไลฟ์เลยได้ไหม บ๊ายบายคนดูหน่อยค่ะ <laughs> ไปละ
สวัสดีครับ
อ๋อ เขาเก็บไปวิ่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเขาให้วิ่งออกมา เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นเด็กๆแล้ว เขาเก็บไว้ข้างหลัง เดี๋ยวเขาจะให้วิ่งออกมา อยู่ข้างหลังป้ายสีขาวอะ อยู่ค่ะ น้องเตอยู่ มีน้องเตด้วย <laughs> เขาให้อาจารย์สกลปั่นจักรยานด้วยตลกมากเลย
เฮ้ยเอาไก่ สามตัว
ให้มองเห็นนักบอลไหม
อันนี้ไม่ได้แบบ
ว่ายังไงคะยา ผู้กำกับใครนะเอ้ยเนี่ยหาอาจารย์สกลไหม ผู้กำกับหนังดังๆเลยอ่ะ
เอาแม่ไหมรถก่อนเด็กขึ้นรถไป
ใช่ค่ะถ่ายหนังกันค่ะ
สามตัวป่ะ
ก็เนี่ยรอไซส์ L อยู่เนี่ย L เอา L มาแล้วกัน
ให้ไปยังไงทุกคน <laughs> มันไม่มีอะไรแล้วอะ
ไหน L ไหน
เราไม่ค่อยเห็นเด็กแล้ว เตะบอลมั้ง ทำอะไรกันเนาะ เซตฉากใหม่อยู่อะ ขำเตะขำหนักมาก เขาไม่เห็นว่าอะไรเลยอะ ถ่ายได้มั้งแต่อย่าเข้าไปยุ่ง มันก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่หรอก ถ่ายไกลๆ ไม่เห็นแล้วอะเขาเข้าไปข้างในกันน่ะ ขยับฉากไปตรงนู้นแล้วอะ ติดปอบดิบดิบ <laughs> เออ
ปอบดิบดิบ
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 เออ ถ่ายหนังค่ะภาพยนตร์ เน็ตก็ช้า เน็ตหรอสัญญาณไม่มีเลย
ดีนะคอหัก หมอนทอง
รวมถึงถนนตลอดเส้นทางบริเวณสี่แยกสำนักงาน
ชื่อเนี่ย เอาคอลงนะ
เตไปพักแล้วค่ะ เตไปพักกินข้าวแล้วค่ะ เก็บตัวน้องแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องต้องเตรียมไปเตะบอล
บ้านเรือนของตัวเอง ส่วนบริเวณ ปูนนะครับ ที่ ก็เต็มไปด้วยขยะ ตรงจุดนี้พบว่าประชาชนได้นำรถยนต์และรถจักรยานยนต์มาจอดที่น้ำจำนวนมากเพราะว่าเป็นที่สูง
เขาบอกให้เงียบๆใครมารีบๆละ
ก็ถูกน้ำท่วมทั้งหมดได้ครับ จอดอยู่ข้างถนนกีดขวางก่อน ของเรายังได้ไปเจอกับคุณนภัสครับชาวบ้านที่ตก ที่เทศบาล ใหญ่ซึ่งเปิดร้านของชาว ก็ถูกน้ำท่วมเข้าของในร้านเสียหมดนะครับ
ใกล้แค่ไหนล่ะคะ ใกล้แค่นี้นะคะ แค่นี้ก็จะโดนด่าแล้ว
25 ฟอง100 บาทเพื่อเอาทุนมาต่อยอดที่ว่าอยาก
เป็นดาราร่างกายไม่แข็งแรงก็ไม่ไหวนะ
ไม่ทั้งทีมค่ะ 7 คน
ไปแบบว่าบางบ้าน
น่าจะไม่ไหวจ้างทั้งทีม
หายหนักมากแล้วก็ที่ร้านก็คือเราลดในราคาที่ถูกไม่ได้
เราจะเนี่ยเราจะรอเด็กขึ้นรถนี่เราก็จะกลับบ้าน
มีน้องเต น้องกอบ น้องแตงกิ้ว น้องนาว
ต่อยอดที่ร้านเพราะเสีย
ใครอีก2คนนะ
หมดเลย
ก็จะไปตลาดไม่ใช่เหรอ
แต่ต้องไป
กินที่สวน
ค่ะบางอย่าง
จะไปแล้วนะทุกคน
ที่ตลาดไหน
เอ้าก็ตัวเองจะไป
อีก2 นาที
ที่ไหน ก็ไปกินร้านไปกะหรี่บ้านนี่ร้านที่
ใหญ่นะครับ
น้องๆไปเก็บตัวแล้วค่ะ เตรียมไปเตะบอลเดี๋ยวเย็นๆนะ ฝากติดตามไปหน่อย เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ใหม่
งาน
รอน้องกลับมาจากเตะบอล
ขายงานสุเหร่า
น่าจะมีถ่ายต่อ
กลางคืนนู่น
นั่นแหละก็ไปดูที่
เอาไปดูที่ก็ได้เอาเดี๋ยวพาเข้าไปในสุเหร่าก็ได้
มันไม่ไกลไม่ใช่เหรอ
ไม่ไกล
เออ
หมอนทองดังใหญ่แล้วนะทุกคน น้องได้เล่นหนังด้วยนะคะ ชื่อว่าปอบ ดิบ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 อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน